สวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างบอยพระราม2นะครับผมสำหรับวันนี้ช่างบอยจะมารีวิว น้ำเต้าปูปลานะฮะสำหรับใครที่เล่นน้ำเต้าปูปลานะฮะก็ วันนี้จะมารีวิวให้ดูว่ามีงานอะไรบ้างนะครับ ก็คร่าวๆนะครับไปดูพร้อมๆกันครับ
มาดูนะครับ งานน้ำเต้าของช่างบอยจะมีอะไรบ้างนะครับ งานน้ำเต้าของช่างบอยจะมีถ้าเกิดเป็นน้ำเต้ากล่องกระดาษแบบนี้นะครับ จะมีเหน็บนะครับ มีเหน็บ นี่สั่งได้เลยว่าจะเอาเหน็บแบบไหนนะครับเหน็บเนื้อเหน็บอะไรแบบนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นเหน็บตะกั่วนะครับ อันนี้เป็นเหน็บตะกั่วอันนี้มาดีมากเลยนะครับ เป็นเหน็บตะกั่วถ่วงชัดเจนเลย เหน็บตะกั่วอันนี้เป็นเหน็บเนื้อนะครับ แบบนี้จะเป็นเหน็บเนื้อแล้วก็จะมีเป็นพวกงานสกิดก็มีนะครับ สั่งทำได้ จะเป็นงานสกงสกิดสั่งทำได้เป็นน้ำเต้า น้ำเต้าพวกนี้ก็สั่งทำได้นะครับ จะเอาเป็นเหน็บหรือเป็นสกิดหรือเป็นยังไงก็สั่งทำได้ตัวนี้ พวกน้ำเต้าประมาณนี้
แล้วก็จะมีน้ำเต้าฉีก
แล้วก็จะมี น้ำเต้าฉีกอีกครับ น้ำเต้าฉีกก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นพวกนี้
นะครับ
น้ำเต้าฉีก บางคนไม่เคยเล่นน้ำเต้าฉีกฉีกยังไงนะนี่นะครับ จะเป็นเห็นไหมครับ เป็นน้ำเต้าฉีกฉีกออกมาเราก็จะมีตำหนิมีอะไรไว้ให้ดูไว้ให้นะครับ
ว่า
ว่ามัน
เบอร์นี้
ตัวออกมันมีอะไรนะครับ
ออกอะไร
น้ำเต้านะครับ มีมาดูเดี๋ยวมาเทสน้ำเต้าให้ดูนะครับนี่น้ำเต้าสะเก็ดน้ำเต้าสะเก็ดเครื่องสั่นก็ พอมาก็สั่น อันนี้ไม่ต้อง test หรอก
นะครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ
อันนี้ไม่ต้อง test เพราะอันนี้พื้นๆไม่มีอะไรซับซ้อนมาดู น้ำเต้าเหน็บนะครับเหน็บเนื้อ เหน็บเนื้อทำไมถึงต้องเรียกเหน็บเนื้อนะครับ เพราะน้ำเต้าเหน็บเนื้อเนี่ยเวลาฉีกมาไม่เจอนะครับเผื่อเล่น เผื่อไปเล่นมีใครสงสัยขอมาฉีก ไอ้นี่เรา ขอฉีกกล่องน้ำเต้าเรานะครับ
ไหนขอดูหน่อยครับ
เวลาเล่นเขาจะแกะนี้ออกมาแกะเม็ดไอ้นี่ออกมา กิน อันนี้เหน็บปูไก่นะครับ อันนี้เหน็บปูไก่เขาเล่นกันก็จะประมาณนี้ เห็นไหมครับ นี่รอบแรกขึ้นปูนะครับ อันนี้เป็นงานเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ใช่งาน 100% นะครับ เหน็บปูไก่นะครับไก่เห็นไหมครับ มันจะมาบ่อยครับ ปูไก่จะมาบ่อยบางทีคนมาเล่นอยู่บ้านเรานะครับเราเป็นเจ้าของบ่อนเจ้าของอะไรเราเอาลูกไปวางงานไว้เหน็บปูไก่ให้มันตายธรรมชาตินะครับ ใครมาเขย่าก็ตายนะครับ ใครมาเขย่าก็ตายแถมไม่มีหลักฐานอีกครับ เหน็บปูไก่ ติดปูเห็นไหมครับ ประมาณนี้ นี้หลุดเห็นไหมครับ มันมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้ที่จะหลุดนะครับ แล้วทำไมถึงว่าเหน็บเนื้อมันดียังไงเหน็บปูไก่นะครับเหน็บปูไก่มาดูเดี๋ยวฉีกให้ดูนะครับ มันดีแบบนี้นะครับเหน็บปูไก่ อันนี้เขาเรียกเหน็บเนื้อนะครับ ถ้าเกิดสั่งเหน็บเนื้อนะครับ
ฉีกให้เห็น จะๆเลยฮะ
ถ้าเกิดสั่งเหน็บเนื้อจะสั่งเป็นเหน็บตะกั่วก็ได้นะครับสั่งเป็นเหน็บตะกั่วเหน็บอะไรได้หมดนี่นะครับ แกะมาก็จะเห็นไหมครับ ก็จะประมาณนี้ก็จะไม่มีอะไรด้านใน เห็นไหมครับ ไม่มีอะไรด้านในนะครับ พอฉีกมา เห็นไหมครับ ฉีกมาฉีกจากฝั่งนี้เลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับไม่มีตะกั่วอยู่นะครับ ไม่มีตะกั่วไม่มีโลหะเอาเครื่องตรวจโลหะตรวจก็ไม่เจอนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับก็จะฉีกยังไงก็ไม่เจอนะครับ อันนี้เหมาะมาก เพราะเราไม่ได้ไปทำอะไรเลยครับมันตายธรรมชาติเรานั่งเล่นแต่ปูไก่ปูไก่เล่นส่วนไว้ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ฉีกประมาณนี้ไม่มีอะไรเลยฉีกยังไงก็ไม่เจอนะครับเหน็บให้มัน3ลูกเหน็บแก่เอากี่เปอร์เซ็นต์เอา80 70% ได้หมดนะครับให้ใส่ไปเยอะแค่ไหนก็ได้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับงานน้ำเต้าส่วนน้ำเต้าตัวนี้นะครับ น้ำเต้าตัวนี้สั่งใส่สกิดได้ใส่เหน็บได้นะครับเป็นน้ำเต้าแบบนี้บางพื้นที่ยังเล่นกันอยู่นะครับบางพื้นที่มีเล่นกันอยู่ ก็ทักมาของช่างบอยมีการพนันเกือบทุกชนิดเหลี่ยมที่ได้เปรียบบางทีไม่ใช่การพนันน้ำเต้าพวกนี้บางทีไม่ใช่ไฮโลโทรมาสอบถามได้นะครับโทรมาสอบถามช่างบอยได้ถ้าเกิดมีการพนันพวกไฮโลโทรศัพท์พวกฝาเองลงเองร้อยอะไรแบบเนี้ยสามารถทำได้พวกเอ็กซเรย์เครื่องเอ็กซเรย์หาให้ได้หมดจัดหาให้ได้หมดนะครับ
บางที
วันนี้ช่างบอยมา ฝากเกี่ยวกับ เรื่องงานน้ำเต้านะครับเกี่ยวพวกงานน้ำเต้าก็จะประมาณนี้นะครับที่ช่างบอยพอหามาได้ตอนนี้อยากได้ตัวไหนก็ทักสอบถามเข้ามานะครับ
โอเคนะฮะ ใครอยากปรึกษาช่างบอยโทรมา ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับงานน้ำเต้ามีประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านครับ